สำหรับยก steering wheel ก็ถือว่าใช้ง่ายดีนะครับ เอ่อตอนจอดอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเลี้ยวไปอย่างนี้เยอะๆ มันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงครับ แล้วก็ turn signal อันนี้เหมือนซูเปอร์คาร์เลย ก็คืออยู่ตรงทางซ้าย เดินเลี้ยวขวา อันนี้ก็จะมีกล้องเหมือนกับ Model สาม Model Y อันนี้ก็คือ Auto Pilot กดครั้งนี้ตรงนี้ครั้งหนึ่งเพื่อเปิด Auto Pilot แล้วก็ปรับเหมือน Model สาม Model Y ได้เลย อันนี้ก็คือปรับระยะห่างแล้วก็speed ของ Auto Pilot ได้ตรงนี้ อันนี้ก็คือ Windshield Washer แล้วมันก็จะขึ้น Sub Menu อีกอันหนึ่ง เพื่อเราจะมาเลือกตรงนี้ได้อีกที อันนี้ก็คือ High Beam นะครับ Flash ครั้งหนึ่งก็ถือว่าเร็วใช้ได้ แต่ตรงนี้ไม่มีเอ่อแต่นะครับ ต้องไปกดตรงนี้เล็กๆ ถือว่ากดยากนิดหนึ่งแต่ว่าก็โอเค แต่ว่าอันนี้ก็มีปุ่ม voice command ก็กดง่ายดี Open glove box อันนั้นก็คือ compartment เหมือนเอ่อ Model สาม Model Y เหมือนใหม่แล้ว อย่างอื่นก็อ่าวอลนัทนี้ถือว่าลายมันสวยมากขึ้น แล้วก็มันมี depth มันมี feeling เหมือนรถพรีเมียมมากขึ้น ไม่เหมือน Model Y กับ Model สาม ที่มันเป็นเหมือนอ่าไม้ที่มันดูไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ แต่อันนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วด้วยอันนี้เป็นเบาะขาวมันก็เลยดูสว่างมากขึ้นด้วย ตอนนี้เราก็เอ่อเดี๋ยวมาสรุป Model X นะครับ อย่างแรกก็คือเหยียบเบรกแล้วประตูปิดเอง ก็คือตอนนี้ทุกประตูเป็น automatic นะครับ ก็คือ front ก็คือข้างหน้ากับข้างหลังก็เป็น auto เหมือนกัน Passenger ก็เป็น auto แล้วก็มันจะ detect ว่ามีรถอยู่ไหม มันก็จะเปิดแล้วแต่ระยะห่าง พอปิด ปิดจากในจอก็ได้แล้วก็มี soft close อันนี้ก็คือจอของ Model X นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันใหญ่ขึ้นกว่า Model สาม Model Y แล้วก็สกรีนสามารถทิวมาหาคนที่นั่งอยู่ได้ หรือจะทิวไปหา Passenger ก็ได้ ซึ่งถือว่าเท่ดีนะครับ อันนี้เป็นอันแรก อันนี้มีโหมดขึ้นมาใหม่ก็คือ Insane นะครับ คันนี้ขนาดเป็นแค่ Dual Motor ก็มีประมาณ หกร้อยสามสิบแปด แรงม้าแล้ว ถ้า Plaid ผมไม่รู้ว่ามันจะแรงกว่านี้อีกแค่ไหน มันศูนย์ถึงร้อยในประมาณ สองจุดห้า วินะครับ แล้วก็มี Drag Strip Mode ก็สามารถ Launch Control ได้ อันนี้มีไม่มีเอ่อเหมือนไม่มีเหมือน Model ทรี กับ Model Y ก็คือเอ่อไม่สามารถปรับ Regen ได้นะครับ เหมือน Creep กับ Roll อันนี้ก็ข้อไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าข้อดีของคันนี้ก็คือ Suspension สามารถปรับระยะได้ แล้วก็เร็วทันใจดีเหมือนกัน หรือแต่ว่าคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เตี้ยมากแต่เป็น เอส ยู วี ที่เตี้ยพอสมควรนะครับ ก็ต้องบางทีก็ต้องยกยกหน่อยตอนที่กำลังจอดเข้าใกล้ที่กั้นนะครับ อันนี้สามารถมาปรับ Comfort Auto Sport หรือ Advanced ก็ได้ ก็คือตัวเอ่อเหมือนถุงลมอะครับ สามารถ adjust ว่าเราอยากขับแบบ Sport หรือ Advanced ก็มาปรับเองอย่าง Soft หรือ Firm ผมปรับไว้เป็น Soft สุด เพราะว่าเอ่อที่อเมริกานี้เราขับเอ่อบน freeway เยอะ แล้วมันมี bump เหมือนเมืองไทยเยอะก็เลยปรับไว้เป็นแบบเอ่อ auto แล้วก็ use comfort ตอนเปิด Auto Pilot มันจะได้เอ่อนิ่มกว่านี้ อย่างอื่นก็คล้ายๆกับเอ่อ Model สาม Model Y แต่ว่าจะมีฟีเจอร์มากขึ้นนิดหนึ่ง อย่างตอนนี้คันนี้ก็สามารถเล่น Steam ได้แล้ว อย่างถ้าเราไปตรงกดที่ Arcade ก็สามารถ launch Steam ได้ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็โชว์ Traffic Map แล้วก็สามารถดูพวก Supercharger ได้ว่าอันไหนใกล้สุด แล้วก็รอกี่นาที อีกอย่างก็คือเปิดเปิด Falcon Wing ตรงนี้ได้เหมือนกัน มันก็จะขึ้น display ข้างหน้าด้วย นี่ก็คือพวงมาลัย yoke ของ Tesla นะครับ อันนี้อยู่ใน Model X ก็คือซ้ายเรามี Turn Signal อันนี้ Volume Control แล้วก็มี High Beam ซึ่งเราสามารถเปิดได้ตรงนี้เราเราต้อง hold ไว้เพื่อจะเปิด High Beam ค้าง แล้วก็อันนี้ก็คือ Light Setting สามารถปรับขึ้นมาได้ มันจะ Flash High Beam แป๊บหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็คือ Horn นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Cruise Control กดตรงนี้ แล้วก็อันนี้สำหรับปัดน้ำฝนก็คือถ้ากดครั้งหนึ่งมันก็จะปัดครั้งหนึ่ง กดโฮไว้มันจะเอ่อเพิ่มเอ่อปัดน้ำด้วย แล้วก็ถ้าเราจะไปข้างหน้าเราต้องเหยียบเบรก ตอนนี้ผม select เป็นแบบ auto คือให้มัน decide ว่าเราจะไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ตอนนี้มันก็จะขึ้นว่า press to drive ก็คือไปได้เลย หรือเรามากดตรงนี้ก็ได้ ถ้าใครยังชอบก็มากดตรงนี้ก็ได้ มันจะมีตัว N D แล้วก็ P ตรงนี้อยู่ หลังจากขับไปทั้งหมดประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่ารถนี้กินไฟประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลวัตต์ hour ต่อ ร้อย กิโลเมตร ถือว่าเป็นรถคัน เอส ยู วี คันใหญ่ที่สุด แล้วก็ใหญ่เท่าๆ ไอ เอ็กซ์ แล้วก็กินไฟน้อยกว่า ไอ เอ็กซ์ ด้วยตอนวิ่งทางไกล แล้วก็วิ่งได้เยอะกว่าด้วยแบตประมาณ เก้าสิบ ถึง ร้อย กิโลวัตต์ hour capacity นะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จเต็มตอนนี้วิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ display ตรงกลาง ถ้าเราจะมาเปลี่ยนเกียร์เราก็ต้องมากดตรงนี้อีกที หรือถ้าเราไม่ถนัดแบบนั้น เราก็มาปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน ก็คือลองกดปุ่ม อันนี้เราก็ต้องใช้กดปุ่มอย่างนี้แหละ ก็คืออันนี้กด P กด R N แล้วก็ D แล้วก็จะมีเกียร์ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Tesla Model X ที่เป็น Refresh นะครับ นี่ก็คือ Yoke ก็ถือว่าใช้ง่ายดี เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะขับไปซานฟรานซิสโกนะครับ อันนี้ผมใช้เอ่อใช้ map ของรถ แล้วก็มันจะบอกว่าเราต้องหยุดที่ Supercharger Cattleman City เราจะเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวลองไปดูครับ เมื่อวานเราวิ่งไปจาก แอล เอ มาซานฟรานซิสโก แล้วก็บวกมอนเทเรย์เข้าไปด้วยก็ทั้งหมดเป็น หกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ ทั้งหมดใช้ Energy ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลวัตต์ hour ก็ชาร์จประมาณไป สอง ครั้งครับ แล้วก็ average consumption อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร เท่ากับประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ อ่า กิโลวัตต์ hour ต่อ ร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะครับสำหรับ เอ่อรถใหญ่กว่า Model Y กับ Model สาม แล้วก็เป็นรถคันใหญ่คันหนึ่งเลย ถือว่าประหยัดพลังงานแล้วก็ save เรื่องของค่าใช้จ่ายได้เยอะตอนเดินทางไกลครับ ข้างหลังนี้เราก็มี display ของ Model X นะครับ ก็สามารถปรับ temperature อันนี้ในเซลเซียสก็ปรับได้ จอมันถือว่าชัดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปรับเหมือน Model สาม Model Y สามารถปรับ direction ของ Air ได้ แล้วก็เป็น invisible air vent air มันจะออกมาตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ แล้วก็ปรับความแรงของพัดลมได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เรามาดู music ได้ สามารถมาเปลี่ยนได้ หรือ control จากข้างหน้าก็ได้ ว่าข้างหลังดูอะไรได้ อันนี้ก็คือ seat warmer สามารถกดเปิดได้ แต่ข้างหน้าจะเป็นเบาะเอ่อเบาะเย็นด้วยเหมือนกัน เราสามารถปรับอันนี้ได้เหมือนกัน ปรับให้คนข้างหน้าเลื่อนขึ้นไปเบาะข้างหน้า มันสามารถเพิ่มพื้นที่ด้านหลังได้ แล้วก็ด้านหลังก็ถือว่านั่งสบายมาก แล้วก็มี Falcon Door ที่มี sunroof อยู่ข้างบน แล้วก็เราสามารถมา return position ตรงนี้ต้องกดกับโฮไว้ แล้วตรงนี้ก็มาดูพวกเอ่อ Netflix Disney Plus Hulu YouTube หรือ Twitch ก็ได้ตรงข้างหลังนี้ ก็สามารถดูระหว่างเอ่อระหว่างการขับขี่ทางไกลได้สำหรับคนข้างหลังจะได้ไม่น่าเบื่อ
เหมือนออสเตรเลียเลย
นี่หัด paddle ก็ดีนะ เท้าโป่งง่ายนะ
ตอนนี้เราก็ขับ Tesla Model X ไปทางซานฟรานซิสโกนะครับ อันนี้คือทาง bypass ที่ไม่ได้ไปทางเอ่อทางเส้นตรงนะครับ ไปทาง Big Sur ซึ่งจะเป็นที่ Apple อ่าทำ wallpaper ครับ ก็อันนี้จะไปทางนี้ ก็รถไม่ได้ใช้ไฟเยอะ แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ
ไม่น่าใช่ อ๋อต้องให้เราแซง
ก็ทางแถวนี้จะเอ่อไม่ค่อยมีรถผ่านเยอะนะครับ เป็นสองเลนแบบสวนกันเหมือนเมืองไทย แต่ว่าจะเอ่อจะค่อนข้างชันนิดหนึ่งบางที แล้วก็บางทีรถก็ใช้ไฟเยอะ แต่ว่า Long Range นี่วิ่งได้เกิน ห้าร้อย กิโลเมตรแน่นอน
Road work ก็คือถนนหกสิบแปดก็คือเป็นแบบเนี้ย
ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงเอ่อ Big Sur นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Model X มันมี Panoramic Glass Roof ข้างหน้าคือทั้งบานเป็น piece เดียว
มาจอดถ่ายรูปเหรอมันจะเลี้ยวซ้าย
แสดงว่าดูเห็นฟ้าแล้วก็ ติด GoPro ได้ง่ายมากด้วย
มันจะเลี้ยวซ้าย
ก็คือทางขวาก็จะเห็นว่าเป็น Pacific Ocean นะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะเห็น เพราะว่าตรงนี้เมฆค่อนข้างต่ำก็จะเห็นเมฆด้วย แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาว เพราะว่ามีลมพัดมาอยู่ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนมาถ่ายรูปแถวนี้ครับ
เหลือสิบเจ็ด
อันนี้ก็คือทางที่เราขับไปทางลาสเวกัสนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีแต่ทะเลทราย แล้วก็มีเอ่อทะเลสาบนิดหนึ่งครับ แล้วก็ มีภูเขาหลายลูกอยู่ แล้วก็ทางที่ผ่านมีภูเขาหลายลูกเช่นกัน
ตรงนี้ก็เหมือนกันย่อนย่อน
อันนี้ก็เป็น Tesla Supercharge ที่ Settlement City นะครับ มีทั้งหมดเกือบ สามสิบสอง stall แล้วก็มี Tesla Lounge แต่ผมไม่ได้ถ่ายใน Lounge เพราะว่าเขามีคนเยอะแล้วก็ค่อนข้าง private นิดนึง ต้องมีโค้ด Tesla ถึงจะใช้ได้ด้วยนะครับ
Onto Leavenworth Street.
อันนี้เหรอ ตรงไปตรงไป
อันนี้ก็คือรถเอ่อ Autonomous ที่เป็นแท็กซี่นะครับ เป็นของ Cruise ก็สามารถเรียกผ่านแอปแล้วก็ให้มารับได้ครับ ขับโดยไม่มีใครอยู่ในรถเลย
Now turn right onto Leavenworth Street.
โอ้
อันนี้ก็คือ Lombard Street ในซานฟรานนะครับ ที่มันซิกแซกลงไปจาก Mountain
Now bear right to stay on Lombard Street.
ก็คือเป็น Lombard Street ที่มันลงเป็นแบบนี้
บ้านตรงนี้แพงมากเลย
แล้วก็จะเห็นได้ว่า yoke ต้องใช้การระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าหลุดนิดเดียวมันเลี้ยวค่อนข้างยากหน่อย มันไม่เหมือน steering wheel ธรรมดาครับ ก็สำหรับการขับขี่ในอเมริกาตอนนี้ขับไป สามพัน กิโลเมตร ผมก็รู้สึกว่าคันนี้มันพรีเมียมกว่า Model สาม Model Y ในหลายอย่าง แล้วก็โดยการทำ suspension ของ Tesla มันทำให้รู้สึกว่าคันนี้มันเป็นรถพรีเมียมจริงๆ ซึ่งตอนแรก Model สาม กับ Model Y มันก็สู้เรื่องนี้ไม่ได้ แต่ตอนนี้มาพอมาลองรุ่น X กับ X S มันรู้สึกนิ่มขึ้น แล้วก็ไม่กระด้างเหมือน Model สาม Model Y ด้วย แล้วก็แถมกับ Falcon Wing กับการเปลี่ยนเกียร์มันดูที่ล้ำล้ำยุคไปอีกขั้นหนึ่งเลย เพราะว่าผมว่าอีกแป๊บหนึ่ง Model สาม ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็คือไม่มี Turn Signal ไม่มี Stop แล้วก็ไม่มีการปรับเกียร์อะไรใช้ Stop เหมือนเดิมแล้ว ผมว่าก็โอเคเลยนะครับสำหรับราคา สามจุดห้า ล้านบาท ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกามันประมาณ หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวผมกลับไทยแล้วก็ไปลองรถ อี วี คันอื่นๆแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็ประหยัดได้ค่าไฟไปค่าน้ำมันไปได้เยอะ เพราะว่าที่แคลิฟอร์เนียตอนนี้ก็ น้ำมันถือว่าแพงใช้ได้เหมือนกันนะครับประมาณ สี่ จุดหก ดอลลาร์ต่อลิตร ก็ขับรถ อี วี ที่นี่ก็ช่วยลดประมาณอ่าประมาณ ไปได้ประมาณหนึ่งส่วนสามของงบน้ำมัน ก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะขอบคุณมากนะครับสำหรับดูรีวิวนี้ แล้วก็อย่ากด subscribe แล้วก็ไลค์ครับ